สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ที่สำนักงานที่ดินปราจีนนะคะ วันนี้เรามีโอนกรรมสิทธิ์กับลูกค้าหนึ่งรายนะคะ เดี๋ยวเรามาสอบถามความรู้สึกลูกค้ากันนะคะ ว่าลูกค้ารู้สึกยังไงบ้างนะคะ ที่ซื้อบ้านกับทางคิงบูรพานะคะก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับคุณพกามาศและครอบครัวนะคะ อันนี้จะเป็นโฉนดนะคะ ที่ลูกค้าจะได้รับกลับบ้านนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นของที่ระลึกจากคิงบูรพานะคะ
จ้ะ
ก็คือหมอนน้องคิงสอบถามความรู้สึกคุณพกามาศก่อนนะคะ ว่ารู้สึกยังไงที่ได้บ้าน
ดีใจค่ะ โครงการทำเอกสารให้เร็ว
การบริการเป็นยังไงบ้างคะ
ดีค่ะ สารรวดเร็วแล้วก็ดันทุกเคสค่ะ
สุดท้ายนี้ฝากคุณพกามาศแนะนำเพื่อนๆ พี่ๆ ที่กำลังมองหาบ้าน
เพื่อนพี่ๆคนไหนที่แบบสนใจบ้านเอ่อติดต่อทางคิงบูรพาได้นะคะ เพราะว่าแบบเอกสารเร็ว แล้วก็ดันทุกเคสค่ะ
ลูกค้าท่านใดที่สนใจบ้านกำลังมองหาบ้านนะคะ สามารถเข้ามาปรึกษาและก็สอบถามรายละเอียดที่คิงบูรพาได้นะคะสำนักงานเราตั้งอยู่ที่โป่งไผ่ซอยพวงทองนะคะทำการทุกวัน แปดโมงถึงหนึ่งทุ่มนะคะ เข้ามาปรึกษากันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ